วันนี้จะมารีวิวข้าวเป็ดพะโล้นะคะ เราไปเจอมาจากที่โลตัสเขาบอกว่ามันทำจากโปรตีนจากพืชนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอล มีโปรตีนแล้วก็ไขมันต่ำ ที่สำคัญคือมันแค่ 270 แคลนะคะ แล้วเราไปเจอตอนมันกำลังลดราคาเหลือ 59 บาท ก็เลยซื้อมาลองดูนะคะ ก็นี่นะคะคือด้านในพอดึงออกมาแล้วนะคะ ภาพด้านหน้าเราก็มีความรู้สึกว่าน้ำราดมันเข้มข้นใช่ไหมคะ คิดว่าเขาคงจะแยกถุงน้ำราดมาปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ พอเปิดออกมาดูจริงๆ ก็คือจะมีการราดน้ำลงมาในข้าวในกับข้าวเลยนะคะ ก็ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นโปรตีนที่ทำจากพืชพวกถั่วเหลืองพวก อะไรนะ ถั่วเหลืองนะคะ ข้าวสาลีพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟแล้วก็มาดูกันนะคะ นี่ค่ะหน้าตาหลังจากที่เวฟเสร็จแล้วนะคะ ก็หน้าตาดีนะคะ หน้าเหมือนข้าวเป็ดพะโล้จริงๆ แต่ว่าเห็นน้ำราดแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่เข้มข้นนะคะ มันไม่ได้เหมือนกับภาพข้างหน้าที่เราเห็น อันนี้มันจะเป็นน้ำใสๆ ซึ่งแทบจะไม่มีความแบบเหนียวอะไรเลยนะคะ แล้วก็รสชาติก็จะ เรียกว่ากลางๆนะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าหากว่าใครที่คิดจะคุมน้ำหนักคุมอาหาร แต่ก็ยังอยากกินพวกข้าวเป็ดพะโล้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยนะคะ เพราะแค่ 270 แคล แต่ว่าถ้าหากว่ากินแบบอยากให้เหมือนเป็ดพะโล้จริงๆนะคะ อันนี้ก็ ใกล้เคียงแต่ยังไงก็ไม่เหมือนนะคะ ความรู้สึกต่างกัน แล้วก็ความ น้ำราดต่างๆ ก็คือต่างกันกับที่เราไปกินตามร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็ลองพอตัวเองลองแล้วก็เอามารีวิวดูเผื่อเป็นประโยชน์กับใครนะคะ เผื่อใครอยากจะไปลอง แต่ก็น่าจะดีกับสุขภาพนะคะ อันนี้ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ